ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ ยี่สิบเจ็ด เข้าใจผิด เฟิ่งชิงเฉินรู้สึกอึดอัดใจยิ่งนัก การที่นางเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้มิว่านางรุกรานใครก็ตามโดยมิได้ตั้งใจก็ล้วนเป็นคนใหญ่คนโตคนที่อยากจะทำให้นางอับอายขายหน้าพวกคนที่ต้องการฆ่านางก็สามารถฆ่าได้โดยมิต้องกังวลการละเมิดกฎหมายเลย ทั้งตงหลิงจือลั่วทั้งฮองเฮาทั้งสุเหวินชิงและบัดนี้ยังมีผู้ตรวจการแห่งซุนเทียนฝูอีก นางช่างโชคร้ายจริงที่ทำให้คนจำนวนมากขุ่นเคืองเช่นนี้ อาก เฟิ่งชิงเฉินอยากจะฆ่าคนเหลือเกินตอนนี้ โจสิงมิได้สังเกตความโกรธของเฟิ่งชิงเฉินบัดนี้ใบหน้าของเขาแดงเรื่อร้อนไปถึงหูดวงตาของเขาเป็นประกายแต่มิกล้ามองเฟิ่งชิงเฉิน เขาเพียงส่ายหน้าตามสัญชาตญาณข้าข้าข้ามิรู้ ในเวลานี้โจสิงเพิ่งจะนึกได้ถึงเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับเฟิ่งชิงเฉินที่หน้าประตูเมืองเมื่อมิกี่วันก่อน มิใช่ว่าโจสิงจะมิได้เพียงแต่การปรากฏตัวที่มั่นใจในตัวเองของเฟิ่งชิงเฉินทำให้มีอาจเชื่อมโยงนางกับคุณหนูเฟิ่งที่มีข่าวลือได้เลย มิมีสตรีคนไหนที่สามารถหัวเราะโลดเต้นได้เมื่อต้องเผชิญกับเรื่องแบบนี้เฟิ่งชิงเฉินคนนี้เป็นคนแปลกแตกต่างจริงๆโจสิงพยักหน้าอย่างจริงจังเพื่อยืนยันสิ่งที่เขากล่าวแต่เมื่อเขาเดินมาถึงจุดสุดยอดของชีวิตและมองย้อนกลับไปในอดีตเขาจึงได้ตระหนักว่าการประเมินเดิมของเขานั้นต่ำเกินไปเฟิ่งชิงเฉินมิใช่คนแปลกแต่นางคือสัตว์ประหลาดต่างหาก เมื่อพบเรื่องเหล่านี้แต่เช้าตรู่แม้เฟิ่งชิงเฉินจะใจกล้าแค่ไหนก็ต้องระมัดระวังแต่เมื่อเห็นท่าทางที่เป็นห่วงของตนของโจสิงเฟิ่งชิงเฉินก็ปลอบเขาว่ามิต้องกังวลไปมิเป็นไรหรอกให้พวกเขารอข้าสักครู่ข้าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะออกไป แม้จะขายหน้าต่อคนในตระกูลได้แต่จะทำขายหน้าต่อคนอื่นมิได้ นางปฏิบัติต่อโจสิงเป็นครอบครัวของนางคนหนึ่ง ตกลงข้าจะไปเดี๋ยวนี้ โจสิงเหลือบมองเฟิ่งชิงเฉินอย่างกังวลแล้ววิ่งออกไปรวดเร็วราวกับแมลงวัน ในเวลาเดียวกันเขาก็แอบตัดสินใจในใจว่าต้องซื้อบ่าวรับใช้สักคนมิฉะนั้นเขาคงมิกล้ามาที่เรือนด้านในอีก เฟิ่งชิงเฉินเปลี่ยนเสื้อผ้าของนางเรียบร้อยเมื่อนางมาถึงห้องโถงก็เห็นคนรู้จักเข้าสองคนอ้าวเป็นพวกเจ้าอีกแล้ว ฮือฮือเจ้าหน้าที่ทั้งสองยิ้มและลุกขึ้นทันที สองคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งเดินทางมาจวนเฟิ่งในวันนั้นเพื่อให้เฟิ่งชิงเฉินไปรับศพบ่าวรับใช้ มีเรื่องใดงั้นหรือเฟิ่งชิงเฉินพยายามสงบสติอารมณ์ จะทำเช่นไรได้เมื่อมองไปที่เจ้าหน้าที่ทั้งสองคนนี้แล้วเฟิ่งชิงเฉินเดาว่าตนคงเดาผิดไปหากเป็นบิดาของคุณชายเหยียนจริงพวกเขาทั้งสองจะสุภาพเช่นนี้หรือ ตงหลิงจือลั่วข้าขอโทษข้าเพิ่งเข้าใจเจ้าผิดไป เฟิ่งชิงเฉินกล่าวในใจอย่างเงียบๆฮัดชิว ด้านนอกวังหลวงตงหลิงจือลั่วยืนอยู่ต่อหน้าฝูงชนเอามือถูจมูกของเขา ท่านอ๋องผู้คุ้มกันที่อยู่ข้างหลังเขาหันไปทางด้านข้างเพื่อคุ้มกันอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันก็ทำท่าทางตื่นตระหนก แม่ทัพอวีเหวินเอาชนะราชวงศ์หนานหลิงและกลับมาอย่างมีชัยวันนี้เขาได้ย้ายกลับไปมายังราชวงศ์ เสด็จอาเก้าได้นำขุนนางและทหารออกมาต้อนรับเขาที่นอกประตูเมือง หากมีสิ่งใดผิดพลาดในเวลานี้ขึ้นมาก็จะเป็นการมิเคารพต่อผู้ทำผลงานหากขุนนางเหล่านั้นมีส่วนร่วมในการยื่นหนังสือคำร้องแม้แต่องค์ชายคนโปรดของจักรพรรดิก็มิสามารถทำให้เขาพอใจได้ มิเป็นไรตงหลิงจือลั่วโบโกมขึ้นเขาคิดในใจว่าตนมิได้เจ็บป่วยแต่อย่างใดคาดว่าคงจะมีคนด่าเป็นแน่ จากนั้นเงาของเฟิ่งชิงเฉินก็ปรากฏขึ้นในใจของตงหลิงจือลั่วขึ้นอย่างบังเอิญ เมื่อตงหลิงจือลั่วคิดได้ดังนั้นก็รู้สึกว่าความเป็นไปได้สูงนัก ผู้ส่งสารเข้ามารายงานว่ากองทัพของแม่ทัพอวีเหวินยังอยู่ห่างจากประตูเมืองถึงยี่สิบลี้ ตงหลิงจือลั่วรีบยืดกายทำให้จิตใจสงบ เฟิ่งชิงเฉินนั่งอย่างสงบบนที่เก้าอี้ตำแหน่งเจ้าบ้าน นางหยิบถ้วยที่วางอยู่บนโต๊ะและยกดื่มมิคิดว่าเรื่องที่ขุนนางสองคนนี้เดินทางมาจะเป็นเรื่องใหญ่ โจสิงพยักหน้าเบาๆสตรีนางนี้มีจิตใจแข็งแกร่งยิ่งนักแม้นางจะกังวลว่าผู้ตรวจการแห่งซุนเทียนฝูจะสร้างปัญหาให้กับนางแต่นางก็ดูมิได้ตกใจเลย หากเขามีทัศนคติเช่นเฟิ่งชิงเฉินสักหน่อยบางทีเขาอาจจะมิตกต่ำมาถึงจุดนี้ เฮ้ออนิจจา เวลาชีวิต โจสิงส่ายหัวและถอยห่างออกไปเงียบๆในฐานะคนธรรมดาเขายังคงค่อนข้างมีแรงกดดันทางจิตใจที่ต้องพบขุนนาง เจ้าบอกว่ามีเรื่องรีบเร่งมิใช่หรือมีเรื่องใดจะสนทนากับข้าเล่าเฟิ่งชิงเฉินเริ่มสนทนาเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ทั้งสองมิเอ่ยสิ่งใดออกมาเป็นเวลานาน เจ้าหน้าที่ทั้งสองมองกันไปมาคนที่ดูมีอายุมากกว่าลังเลและยืนขึ้นว่าคุณหนูเฟิ่งขอรับที่ข้าน้อยเดินทางมาที่นี่ครั้งนี้เพื่อขอความช่วยเหลือจากคุณหนูเฟิ่ง ช่วยหรือ มีสิ่งใดให้ข้าช่วยหรือเฟิ่งชิงเฉินเงยหน้าขึ้นมองอย่างแปลกใจ แต่ถึงอย่างนั้นในใจของนางก็อดมิได้ที่จะถอนหายใจออกมา มองดูแล้วบิดาของคุณชายเหยียนคงมิกล้าพอที่จะมาหาเรื่องนาง ดังนั้นตงหลิงจือลั่วจึงนับว่ามีความน่าเชื่อถืออยู่บ้าง ฮัดเฉย ลั่วอ๋องพบกับความเศร้าเข้าอีกครั้ง สีหน้าของเจ้าหน้าที่ทั้งสองเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเล่าออกมาอย่างตะกุกตะกัก ที่แท้เมื่อเช้าวันนี้ซุนเทียนฝูได้รับแจ้งคดีฆาตกรรมซื่อจางจือของบ้านรองตระกูลเซี่ยที่มีอายุได้เพียงสองเดือนเสียชีวิตลงผู้ต้องสงสัยก็คือภรรยาหลวงของบ้านรอง ที่เรียกว่าซื่อจางจือก็คือบุตรที่มิได้เกิดมาจากภรรยาหลวง แต่เป็นบุตรชายคนแรกที่เกิดจากอนุพัญญา บรรดาบ้านใหญ่มิอาจรับได้กับบุตรชายของอนุพัญญา จึงได้เกิดการฆาตกรรมอันน่าสลดใจของครอบครัวใหญ่ขึ้น แม้ว่าบ้านรองของตระกูลเซี่ยจะมิมีอำนาจใดมากมายนักแต่ตระกูลเซี่ยก็นับว่าเป็นตระกูลที่มีอายุนับร้อยปีซึ่งมีอายุมากกว่าราชวงศ์ตงหลิงเสียอีกเพราะก่อตั้งขึ้นไม่ถึงหนึ่งศตวรรษ แม้ว่าตระกูลเช่นนี้จะค่อนข้างถ่อมตนแต่ก็มีอำนาจมิน้อยมีช่องทางการติดต่อในทุกสาขาอาชีพนอกจากตระกูลเซี่ยแล้วยังมีตระกูลหวังในราชวงศ์ตงหลิงที่ค่อนข้างเก่าแก่ ทั้งสองตระกูลเซี่ยและตระกูลหวังล้วนให้การเลี้ยงดูบุตรชายหญิงมิแตกต่างจากองค์หญิงและองค์ชายเลย เจ้ากรมคลังแห่งราชวงศ์หลิงก็เป็นคนจากตระกูลเซี่ยหนึ่งในสี่ของเสียนเฟยก็มาจากตระกูลเซี่ย ดังนั้นเมื่อมีการรายงานคดีเข้ามาผู้ตรวจการซุนเทียนฝู่จึงเริ่มการพิจารณาคดีในทันทีแต่หลังจากการพิจารณาคดีอยู่เนิ่นนานก็มิมีผลใดๆอนุพัญญายังคงยืนยันว่าคนสุดท้ายที่เห็นเด็กน้อยคือภรรยาหลวงหมอก็ให้การว่าเด็กมีสุขภาพแข็งแรงดีจากการชันสูตรศพพบว่าเด็กขาดอากาศหายใจตาย จากหลักฐานและพยานทั้งหมดคาดว่าคงจะครบถ้วนแล้วแต่ภรรยาหลวงไม่ยอมรับ แม้จะถูกทรมานด้วยวิธีต่างๆก็ตามสตรีที่อ่อนแอถูกทุบตีเสียจนเหลือลมหายใจเพียงอึดใจเดียวแต่นางก็ยังคงปฏิเสธที่จะรับผิด ส่วนอนุพัญญาเองก็มิใช่คนที่มีมีภูมิหลังนางเป็นญาติสายรองของตระกูลหวังเมื่อเกิดเรื่องขึ้นสาวรับใช้ของนางก็ได้เดินทางไปหาคนในตระกูลหวังมาช่วยเหลือ บัดนี้บรรยากาศครึกครื้นยิ่งนัก คดีการเสียชีวิตของคนคนหนึ่งกลายมาเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างตระกูลหวังและตระกูลเซี่ย บัดนี้ผู้ตรวจการซุนเทียนฝูปวดศีรษะยิ่งนักเขาต้องการจะเข้าไปรายงานเรื่องนี้ในวังแต่เมื่อนึกได้ว่าวันนี้แม่ทัพวิหวีนจะเดินทางกลับราชวงศ์หากเข้าไปรายงานเรื่องนี้ในตอนนี้คาดว่าหมวกประจำตำแหน่งที่เพิ่งจะได้รับมาคงจะหลุดจากศีรษะเอาได้ บัดนี้เขาก็ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรจู่ๆลูกน้องของเขาก็กล่าวถึงเฟิ่งชิงเฉินขึ้นมาและอธิบายรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องเก็บศพวันนั้น เรื่องนี้ซูเหวินชิงได้กำชับเอาไว้ว่าห้ามเผยแพร่ออกไปเด็ดขาด แต่คำกำชับอยู่ส่วนกำชับโอกาสดีเช่นนี้พวกเขาจะปล่อยไปได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้ดูเหมือนว่าผู้ตรวจการซุนเทียนฝู่จะจับฟางเส้นสุดท้ายเอาไว้ได้ จึงรีบสั่งเจ้าหน้าที่ไปขอร้องให้เฟิ่งชิงเฉินช่วย เขากำชับย้ำว่าให้สุภาพต่อนางและเชิญตัวนางมาให้ได้ ผู้ตรวจการซุนเทียนฝู่ของพวกเจ้าแซ่อะไรหลังจากได้ยินเรื่องนี้เฟิ่งชิงเฉินก็เอ่ยถามคำถามที่มีเกี่ยวข้องกันเลยสักน้อย แม้ว่าเจ้าหน้าที่ทั้งสองจะแปลกใจแต่ก็ยังคงตอบกลับอย่างเหมาะสมว่าเขาแซ่ไว้นามว่าเสวียเหลียง เอาละมิต้องบอกแล้วเฟิ่งชิงเฉินโบกมือของนางขึ้นทันทีที่ได้ยินว่ามิใช่แซ่หยวน ใต้เท้าเว่ย เขาเป็นผู้ตรวจการแห่งซุนเทียนฝู่ตั้งแต่เมื่อไร เมื่อห้าวันก่อนผู้ตรวจการซุนเทียนฝู่ก่อนหน้านี้คือท่านเหยียนเขาถูกปล่อยตัวออกไปเจ้าหน้าที่คาดเดาได้ถึงความคิดนางจึงอธิบายในสิ่งที่เฟิ่งชิงเฉินต้องการรู้อย่างรวดเร็ว อ้อเฟิ่งชิงเฉินพยักหน้าแล้วยืนขึ้นยกมือคำนับไปยังเจ้าหน้าที่ทั้งสองท่านทั้งสองข้าเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้แล้วแต่ข้าต้องขออภัยด้วยข้ามิอาจช่วยได้ข้ามิใช่ผู้พิสูจน์ศพเรื่องของคุณชายรองตระกูลซูนั้นเป็นเพียงความบังเอิญ ท่านทั้งสองขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพข้าคงมิสะดวกไปส่ง นางเป็นศัลยแพทย์ไม่ใช่นิติเวชนางรักษาเฉพาะโรคและช่วยเหลือผู้คน แต่ไม่ได้ดำเนินการชันสูตรพลิกศพ ผู้คนทั่วไปยังมีชีวิตอยู่หากเดินทางไปรักษาคงมิมีปัญหาแต่หากว่าตายไปแล้วนางจะไปช่วยอะไรได้ นอกจากนี้เห็นได้ชัดว่าเรื่องนี้คงทั้งเหนื่อยยากและไร้ผลดีมิว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร นางก็จะทำให้ฝ่ายหนึ่งขุ่นเคืองอยู่ดี ใต้เท้าไว้ที่เพิ่งถูกแต่งตั้งใหม่คงมิกล้าทำให้ตระกูลเซี่ยและตระกูลหวัง ดังนั้นจึงปล่อยให้เฟิ่งชิงเฉินเป็นคนเข้ามาจัดการ เฮ้อเหอคิดว่าตัวนางเฟิ่งชิงเฉินเป็นคุณหนูไร้สมองหรืออย่างไร เฟิ่งชิงเฉินกลอกตาด้วยความโกรธ เรื่องในวันนี้ต่อให้ตายนางก็มิอยากจะเข้าไปพัวพันด้วยหากมิระวังเข้าอาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ น่าเสียดายที่สิ่งต่างๆในโลกนี้มิได้เป็นไปตามที่เฟิ่งชิงเฉินตั้งใจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ ยี่สิบแปด น้ำลาย คุณหนูเฟิ่งข้าเกรงว่าอาจจะเกิดปัญหาเล็กน้อยวันนี้มิว่ายังไงแม่นางก็ต้องไปขอรับ เจ้าหน้าที่ทั้งสองดูลำบากใจและยืนอยู่ที่ประตูโดยเข้ามาขวางทางของเฟิ่งชิงเฉินเอาไว้ ท่านผู้ตรวจการได้ออกคำสั่งให้เชิญเฟิ่งชิงเฉินไปให้ได้มิเช่นนั้น มิว่าคดีนี้จะตัดสินออกมาอย่างไรอีกฝ่ายหนึ่งก็จะถูกขุ่นเคือง ท่านผู้ตรวจการเพิ่งเข้ารับตำแหน่งเขาจะกล้าทำให้ตระกูลเซี่ยและตระกูลหวังขุ่นเคืองได้อย่างไร จึงเป็นเหมาะอย่างยิ่งที่จะนำตัวเฟิ่งชิงเฉินเข้ามารองรับความโกรธของทั้งสองตระกูล อะไรนะ ข้าไร้ความสามารถช่วยอะไรพวกท่านมีได้ แต่พวกท่านก็ยังอยากให้ข้าไปอีกหรือ เฟิ่งชิงเฉินเน้นย้ำคำว่า ไร้ความสามารถ เฮ้อเฮ้อคุณหนูเฟิ่งท่านจะไร้ความสามารถได้อย่างไร ความสามารถของท่านนั้นข้าน้อยเคยได้เห็นแล้วคุณชายรองสู่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ เพราะคุณหนูเฟิ่งมิว่าอย่างไรคงต้องขอเชิญท่านเดินทางไปกับเราสักหน่อยขอรับ มิว่าจะช่วยได้หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งเฟิ่งชิงเฉินเพียงไปแสดงทัศนคติของนางออกมา จากนั้นความโมโหของทั้งสองตระกูลเซี่ยกับตระกูลหวังก็จะมาลงที่นางแทน เจตนาร้ายเช่นนี้เฟิ่งชิงเฉินจะมิเข้าใจได้อย่างไรเฟิ่งชิงเฉินตัวสั่นด้วยความโกรธ ใต้เท้าไว้ผู้นี้น่ารังเกียจยิ่งกว่าบิดาของคุณชายเหยียนเสียอีก เฟิ่งชิงเฉินไม่อยากจะแซงทำเป็นคนน่าซื่อใจคดกับคนสองคนนี้นางตบโต๊ะแล้วกล่าวอย่างโกรธเคืองว่าพวกท่านคิดว่าข้าโง่หรือใช้ข้าเป็นโล่กำบัง ก็ควรดูด้วยว่าพวกท่านมีความสามารถนั้นหรือไม่ เรื่องนี้อย่าว่าแต่พวกท่านเลยแต่ให้ใต้เท้าไว้เป็นคนมาเชิญไปเองข้าก็คงจะมิไว้หน้าอย่าบีบบังคับให้ข้าฆ่าพวกท่าน เออ เจ้าหน้าที่ทั้งสองสูดหายใจเข้าลึกแล้วเดินเซออกไปหนึ่งก้าวจนเกือบจะล้มลงในที่สุดพวกเขาก็สงบลงและเมื่อกำลังจะโน้มน้าวดูอีกครั้งก็ได้ยินเสียงชายหนุ่มขี้เล่นดังขึ้นข้างหลัง คุณหนูเฟิ่งช่างเย่หยิ่งอะไรเช่นนี้แม้แต่ใต้เท้าไว้เดินทางมาเชิญก็มิยอมไว้หน้าแล้วหากข้าออกหน้าเองเล่า จะไว้หน้าข้าหรือไม่ ขณะที่กล่าวนั้นชายหนุ่มก็ใช้พัดปักลายดอกท้อพัดเบาๆเดินเข้าไปอย่างสง่างาม เสื้อคลุมพระจันทร์เสี้ยวปักด้วยดอกท้อสองสามดอกตรงแขนและชายเสื้อมองไปดูสดใสมิน่าเบื่อ ใบหน้างดงามราวดอกท้อแต่มิเหมือนหญิงสาวรูปร่างผอมเพรียวหน้าตาหล่อเหลาดูอารมณ์ดีชายผู้นี้คงมาจากตระกูลที่มั่งคั่งและสูงส่ง เขาคือใครกัน เมื่อคิดว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตระกูลหวังและเซี่ยเฟิ่งชิงเฉินจึงกล่าวออกมาอย่างมิมั่นใจว่าท่านคือคุณชายจากตระกูลหวังหรือตระกูลเซี่ย เหตุใดจึงคิดเช่นนั้น คุณชายผู้งดงามผู้นั้นนั่งลงที่ตำแหน่งเจ้าบ้านอย่างเป็นธรรมชาติ เห็นได้ว่าเขาคนนี้เคยชินต่อการอยู่เบื้องบน มีคนเดินทางมาที่จวนเฟิ่งมีมากนัก มิทราบว่าท่านนามว่าอย่างไรเฟิ่งชิงเฉินก็นั่งลงเช่นกัน นางเองก็ไม่รู้จะทำเช่นไรหากว่านางยืนคุยก็จะกลายเป็นว่าสาวรับใช้ยืนคุยกับนาย อีกฝ่ายช่างดูสูงสง่าเหลือหลาย เจ้ามิรู้จักข้าจริงหรือคุณชายผู้นั้นตกใจราวกับว่าการที่เฟิ่งชิงเฉินมิรู้จักเขาเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ เฟิ่งชิงเฉินครุ่นคิดนางพยายามค้นหาความทรงจำเดิมของร่างนี้อย่างระมัดระวังจากนั้นส่ายหน้าอย่างจริงใจเป็นเรื่องแปลกหรือที่ข้ามิรู้จักท่าน ก่อนที่ชายหนุ่มจะอ้าปากเอ่ยก็มีเสียงชายผู้สูงศักดิ์อีกคนหนึ่งดังขึ้นที่นอกประตูฮ่าฮ่าคุณชายเซี่ยซานข้ามินึกเลยว่าในพระราชวังนี้ยังมีคนที่มิรู้จักเจ้าอยู่ด้วย เฟิ่งชิงเฉินเงยหน้าขึ้นมองและเห็นชายหนุ่มในชุดขาวยาวปักลายดอกกล้วยไหมที่แขนเสื้อและชายเสื้อกำลังเดินเข้ามาอย่างสงบและสง่างาม ช่างหล่อเหลาสง่างาม สูงส่ง ทั้งสองเรียกได้ว่าสูสีกัน นางมิรู้จักข้า และนางคงมิรู้จักเจ้าอย่างแน่นอนคุณชายหวังชี เมื่อชายหน้าตางดงามไร้ที่เปรียบสองคนเช่นบุปผาปรากฏขึ้นพร้อมกันหากเป็นสตรีทั่วไปก็คงถูกหลงเสน่ห์เสียจนหัวใจเต้นแรงน่าเสียดาย หลังจากที่เฟิ่งชิงเฉินได้พบกับเสด็จอาเก้าตงหลิงจิ่วชายหนุ่มรูปหล่อที่ดุจดั่งเทพนิยายอย่างที่หาได้ยากในโลกใบนี้นางจึงมิสนใจชายหนุ่มรูปงามในแบบของมนุษย์นี้เลย เฟิ่งชิงเฉินลุกขึ้นยืนคำนับคุณชายไหวชีเบาๆจากนั้นส่งสายตาให้หวังชีเป็นความหมายว่าให้นั่งลง เซี่ยซานและหวังชีมองไปก็พอจะรู้ว่าอยู่ในระดับเดียวกันเซี่ยซานนั่งอยู่บนตำแหน่งเจ้าบ้านแล้วหวังชีจะไปนั่งตำแหน่งรองได้อย่างไร แน่นอนว่าหวังชีมิได้แสดงความสุภาพออกมาแม้แต่น้อยเขานั่งลงตรงที่นั่งหลักดื้อๆแล้วพยักหน้าไปทางเฟิ่งชิงเฉินด้วยท่าทางดูเหมือนเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม ช่างเป็นเหล่าคุณชายที่ถูกตามใจจนติดนิสัยแย่เหลือเกิน เฟิ่งชิงเฉินหัวเราะออกมาเบาๆนางมิได้กล่าวอะไรออกมาแล้วนั่งลงตรงที่นั่งตำแหน่งรองลงมา ข้ามิรู้ว่าคุณชายทั้งสองจะมาที่นี่การต้อนรับอาจมิดีเท่าที่ควรโปรดยกโทษให้ข้าด้วย ชาธรรมดาคงมิสามารถทำให้คุณชายทั้งสองคนพอใจได้ ดังนั้นชิงเฉินจึงมิอาจบังคับบ่าวให้นำมารับรองคุณชายทั้งสองได้ ความหมายก็คือเฟิ่งชิงเฉินไม่แม้แต่จะนำชามาต้อนรับ หืม เซี่ยซานและหวังชีตกตะลึงพร้อมกันรอยยิ้มบนริมฝีปากของพวกเขาดูแข็งทื่อ ในฐานะผู้นำรุ่นหลังของตระกูลเซี่ยและตระกูลหวังพวกเขาไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้สักครั้งตั้งแต่เกิด มีคนเช่นนี้อยู่จริงหรือมีสตรีผู้มิหลงไหลในพวกเขา การต้อนรับแขกของคุณหนูเฟิ่งช่างน่ายกย่องนักเซี่ยซานรู้สึกตัวและกล่าวเยาะเย้ย ท่านเดินทางมาโดยมิได้รับเชิญเรียกว่าแขกได้หรือ นอกจากนี้คุณชายทั้งสองคนช่างสูงส่งจวนเฟิ่งของข้านั้นยากจนยิ่งนักแม้ว่าจะพยายามสักเพียงไรก็คงมิอาจให้การต้อนรับคุณชายทั้งสองได้ เซี่ยซานและหวังชีตกตะลึงขึ้นอีกครั้ง พวกเขาไม่เคยเห็นผู้ใดที่กล่าวถึงความยากจนได้ดีเช่นนี้มาก่อนมิเคยเห็นผู้ใดเปิดเผยและยังดูมีเหตุมีผลเหลือเกิน หากเป็นคนธรรมดาน่านจะพยายามหลีกเลี่ยงข้อบกพร่องเหล่านี้และปิดบังความยากจนมิใช่หรือ นี่คือเฟิ่งชิงเฉินสินะ จากนั้นทั้งสองก็ยิ้มอย่างรู้ทัน ข้าได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของคุณหนูเฟิ่งมานานแล้ว แต่การได้เห็นคุณหนูกับตาในวันนี้จึงได้รู้ว่ามิธรรมดาจริงๆ ริมฝีปากของหวังชีแสดงรอยยิ้มที่น่าสนใจออกมา เป็นคนที่น่าสนใจจริงๆมิน่าแปลกใจที่พี่น้องในตระกูลล้วนกำลังคุยกันเรื่องเฟิ่งชิงเฉินมิขาดปากโชคดีที่เขาไม่มีสิ่งใดทำมิฉะนั้นคงจะพลาดโอกาสดีๆเหล่านี้ไป ชื่อเสียงข้าหรือ ข้าเฟิ่งชิงเฉินมิมีชื่อเสียงที่ดีหรอกเฟิ่งชิงเฉินหัวเราะเยาะตัวเองและหันหน้าไปทางดวงตาที่พินิจพิเคราะห์นางอยู่ของทั้งสองอย่างสงบ การเคลื่อนไหวที่ตรงไปตรงมาดังกล่าวทำให้หวังชีและเซี่ยซานรู้สึกเขินอายเล็กน้อยพวกเขาอายเสียจนละสายตาจากไป เดิมทีต้องการปกปิดมันด้วยการดื่มชาแต่ก็คิดได้ว่าเฟิ่งชิงเฉินมิได้เตรียมชาไว้ให้พวกเขาเลย เซี่ยซานวางมือลงบนโต๊ะครู่หนึ่งและเมื่อเขากำลังจะยกมันขึ้นมาก็พบว่ามีถ้วยชาวางอยู่บนโต๊ะจากนั้นเขาจึงหยิบมันขึ้นมาเป็นนิสัย เฟิ่งชิงเฉินมิทันได้สนใจเมื่อตอนที่เห็นพบว่าริมฝีปากของเซี่ยซานสัมผัสถ้วยน้ำชาไปแล้ว คุณชายเซี่ยข้าเพิ่งดื่มน้ำแก้วนั้นไปเฟิ่งชิงเฉินลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและเอื้อมมือไปหยุดเขาแต่มันก็สายเกินไป พรูด คุณชายเซี่ยซานผู้สง่างามพ่นน้ำชาออกมาอย่างไร้มารยาทครั้งแรกในชีวิต เออ สกปรกยิ่งนัก โชคดีที่เฟิ่งชิงมีปฏิกิริยารวดเร็วมิเช่นนั้นคงจะถูกน้ำชากระเด็นใส่แน่นอน ฮ่าฮ่าคุณชายหวังชีเอนกายหัวเราะออกมาอย่างขบขัน เจ้าเจ้าใบหน้าของเซี่ยซานแดงก่ำตุบเสียงเขาวางถ้วยน้ำชาลงบนโต๊ะอย่างแรงน้ำชากระเซ็นออกมาจากถ้วยชาจากนั้นเขาก็คำรามออกมาว่า ข้าทำไมอย่างนั้นหรือคุณชายเซี่ยนี่มีเกี่ยวกับข้าข้ามิได้เชิญท่านมา ชานี้ข้าก็มิได้นำมาให้ท่านเฟิ่งชิงเฉินปฏิเสธทันที นางทำให้คนอื่นขุ่นเคืองมามากพอแล้วนางมิต้องการทำให้คุณชายหวังและคุณชายเซี่ยต้องขุ่นเคืองใจอีก เจ้าทำสิ่งใดงั้นหรือ เจ้าปล่อยให้ข้าดื่มน้ำลายของเจ้า เฟิ่งชิงเฉิน เจ้าบอกมาว่าบัญชีนี้ข้าควรคิดกับเจ้าเช่นไร ถุยถุย เซี่ยซานทำท่าทางรังเกียจและถมน้ำลายออกมา ดื่มน้ำลายข้าหรือ ข้าต่างหากที่ควรจะโวยวายที่ท่านจูบข้าทางอ้อมเฟิ่งชิงเฉินกล่าวด้วยสายตาดูถูกเหยียดหยาม นางสนใจเขาหรือไร จูบเจ้า เฟิ่งชิงเฉินเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร สตรีที่น่ารังเกียจสูญเสียพรหมจรรย์ก่อนแต่งงานมิคู่ควรที่จะสวมรองเท้าให้ข้าด้วยซ้ำเซี่ยซานตัวสั่นด้วยความโกรธ เซี่ยซานผู้เติบโตมาจนป่านนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาถูกคนอื่นดูถูก เสียพรหมจรรย์ก่อนแต่งงานสตรีที่น่ารังเกียจ แววตาของความโศกเศร้าปรากฏขึ้นในดวงตาของเฟิ่งชิงเฉินมิว่าจะอย่างไรสองคำนี้คงจะถูกตราตรึงไว้กับนางไปตลอดชีวิตมิมีวันถูกชะล้างออกไป แม้นจะบอกตัวเองว่ามิต้องสนใจแต่เฟิ่งชิงเฉินยังคงรู้สึกมิสบายใจ เฟิ่งชิงเฉินสูดหายใจเข้าลึกนางพยายามระงับความเศร้าโศกในใจและบอกตัวเองว่ามิต้องไปสนใจ หวังชีนั่งอยู่ข้างๆและเห็นฉากนี้กับตาแววตาของเขามีนัยยะแห่งความเย้ยหยัน เป็นเพียงสตรีน่ารังเกียจและต่ำต้อยกลับกล้ามีน้ำเสียง คำของเซี่ยซานนั้นค่อนข้างรุนแรงแต่เฟิ่งชิงเฉินก็ทำได้เพียงยอมรับและอดทน นี่แหละหนอชีวิต ชีวิตของนางเฟิ่งชิงเฉิน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ